ตอบคำถามแฟนคลับจากทางบ้านนะคะ ต้องมีอายุเท่าไหร่ถึงจะส่งออกได้นะคะ พี่เซนขอแนะนำอย่างนี้นะคะ อันดับแรกนะ ควรจะมีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปก่อนนะคะ แล้วก็จดทะเบียนบริษัทนะคะ เพื่อที่จะทำการส่งออกในรูปแบบของบริษัททำไมนั่นเหรอคะ เพราะว่าการส่งออกในรูปแบบของบริษัทเนี่ยทางกรมและหน่วยงานส่งเสริมการส่งออกต่างๆเนี่ยเขาสนับสนุนนะคะคุณ แล้วก็มันสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวของเราและองค์กรได้ด้วยนะคะ ลูกค้าจะเข้ามาดีลกับคนที่จดทะเบียนบริษัทก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ Company Limited นะคะ หรือ Company Partnership ก็ได้ทั้งสองอย่างนะคะ ทีนี้หลายๆคนถามต่อมาว่าต้องมีทุนเท่าไหร่ถึงจะสามารถจดทะเบียนบริษัทได้นะคะ ก็คือตามกฎหมายเลยเนี่ยทุนจดทะเบียนบริษัทเนี่ยน้องจะจด หนึ่ง ล้านหรือ สอง ล้านก็ได้นะคะ ทุกครั้งของการจดค่าธรรมเนียมประมาณ ห้าพัน บาทนะคะต่อ หนึ่ง ล้านบาทของทุนจดทะเบียนนะคะ ทีนี้ต่อมาแล้วต้องมีทุนเท่าไหร่ถึงจะลงทุนทำการส่งออกได้นะคะ มันง่ายมากค่ะ สมัยนี้เราจะใช้เงินลูกค้ามาลงทุนนะคะ ใช้เงินลูกค้ามาลงทุนใช่ค่ะฟังไม่ผิดค่ะ ตอนนี้เนี่ยวิธีการเริ่มต้นส่งออกหากเรายังไม่มีสินค้า หรือว่าเรามีสินค้าแล้วนะขอแนะนำว่าอันดับแรกนะให้ create packaging ขึ้นมาก่อนค่ะ create โดยการใช้ Photoshop ก็ได้นะคะ หรือ create โดยใช้ เอ ไอ Artwork ก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหนนะคะ ก็ไปเรียนรู้กันนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำภาพสวยๆขึ้นมาของ product สินค้าที่เราต้องการจะทำการส่งออกเนี่ย โพสต์ไปยังเว็บไซต์ต่างๆ โพสต์ไปยังเพจต่างๆ โพสต์ทั้ง Facebook TikTok Instagram นะคะ หรือ YouTube นะคะ หรือ Twitter ถ้าเกิดใครใช้งานนะคะ แล้วก็ ไอ จี ด้วยก็ได้นะคะ โพสต์ทุกโซเชียลแพลตฟอร์ม เพื่อที่ว่าเราจะเริ่มทำการตลาดโดยการทำ survey นะคะทำการสำรวจตลาดก่อน แล้วดูว่า feedback สินค้าของเรานั้นนะในแต่ละแพลตฟอร์ม ลูกค้าชอบมากหรือชอบน้อยยังไงนะคะ แล้วพอลูกค้ามีคอมเมนต์กลับเข้ามา เราเอาคอมเมนต์ของลูกค้าตัวนั้นนะมาดูว่า feedback ลูกค้าเนี่ยเขาชอบหรือไม่ชอบสินค้าเรายังไงบ้างนะคะ แค่นี้ง่ายๆ เป็นการที่เรายังไม่ต้องลงทุนค่ะ แต่แน่นอนค่ะหากยังไม่มีเรื่องความรู้องค์ความรู้ของการส่งออกนะคะ แนะนำว่าควรจะศึกษาวิธีการส่งออกก่อนนะคะ วิธีการส่งออกแบบง่ายๆนะคะพี่เจนได้สอนไว้ในเพจนี้นะคะ Facebook เพจชื่อว่าอะ Ajintaizen search ก็ได้นะคะ หรือจะ search ชื่อเต็มว่าส่งออกมันง่ายนะคะ ส่วน TikTok YouTube นะคะ ไอ จี ก็ search คำว่า Ajintaizen ก็จะเจอหมดเลยนะคะ search ทาง Google เจอได้เลยค่ะ มีบทเรียนสอนฟรีเป็นร้อยๆกว่าบทเรียนให้ทุกคนได้เข้าไปเรียนกันนะคะ อย่าลืมนะคะ อยากส่งออกคุณจะต้องศึกษาแนวความคิดแนวการส่งออกที่ถูกต้องจากเพจนี้ได้เลยค่ะ รวบรวมทุกเนื้อหาของการส่งออกที่คุณต้องรู้ไว้ในนี้หมดแล้วนะคะ แต่หากใครต้องการอยากที่จะเรียนส่งออกเซมีคอร์สตัวหนึ่งชื่อว่าส่งออกมือใหม่สำหรับคนที่ยังส่งออกไม่เป็นเลยนะคะ ให้มาเรียนวิชานี้ไว้ติดตัวในคอร์สนี้นะคะ ติดตามกันได้นะคะ ส่วนใครที่ทำส่งออกเป็นแล้ว ไม่รู้ว่าจะคอยใช้คอนเทนต์อะไรบ้างในการปิดการขายกับลูกค้าต่างประเทศ ลูกค้าถามอย่างนี้ตอบแบบไหน และจะทำตัวยังไงบ้างให้ลูกค้าวิ่งตามหาเราตลอดเวลา แนะนำคอร์สนี้ค่ะ สามสิบ day I love you นะคะ แล้วคุณจะให้ รู้ว่าลูกค้าตกหลุมรักคุณทันทีเลย หลังจากคอร์สนี้